หนทางพารวย คิดเป็นก็เป็นสุขได้ คิดได้ก็มีแต่ร่ำรวย
สนับสนุนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนทางพารวยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ พามาเที่ยวชมเส้นทางเดินชมธรรมชาติ และโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดขนาดใหญ่ พร้อมทั้งเลือกซื้อสินค้าชุมชนค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณอาทิตย์พรคุณาหัวหน้ากองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรนะคะ สวัสดีค่ะคุณอาทิตย์คะ
สวัสดีครับ
คุณอาทิตย์คะที่จังหวัดอุบลราชธานีมีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆมากมายนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเขื่อนสิรินธรนะคะ เรามีจุดเช็คอินที่ไหนบ้างคะ
เขื่อนสิรินธรนะครับเราเป็นหน่วยงานหนึ่งภายใต้การกำกับดูแลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับเขื่อนสิรินธรนี่เป็นเขื่อนอเนกประสงค์นะครับที่มีคุณประโยชน์ทางด้านชลประทานด้านการเกษตรด้านการประมงรวมถึงด้านพลังงานซึ่งก็คือพลังงานไฟฟ้าที่เป็นพลังงานสะอาดรวมถึงการที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักของจังหวัดอุบลราชธานีภายในเขื่อนสิรินธรของเราก็จะมีร้านอาหารเรือนโดมน้อยมีเรือนรับรองพิเศษมีร้านกาแฟคุณสายชนรวมถึงสันเขื่อนที่จะมีความสวยงามทั้งในช่วงเช้าและช่วงเย็นทางด้านฝั่งขวาของเราก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ขึ้นมาก็เราเรียกว่าโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดใหญ่ที่สุดในโลกเป็นโรงไฟฟ้าที่พิเศษใช้แผงโซลาร์เซลล์ขนาดถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าแผงนะครับในการไปวางไว้บนผิวน้ำก็เป็นนวัตกรรมพลังงานใหม่ของ อี แก ที เราส่วนต่อมาก็จะเป็นเรื่องของทางเดินชมธรรมชาติหรือ Nature Walkway นะครับซึ่งถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านนวัตกรรมพลังงานหมุนเวียนพลังงานสะอาดอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับมีพืชพันธุ์ไม้ท้องถิ่นของอุบลราชธานีจะมีช่องทางเดินกระจกในสามช่องนะครับก็ถือว่าเป็นช่องทางที่สร้างความตื่นเต้นได้ในระดับหนึ่งนะครับสำหรับทั้งผู้สูงอายุหรือทุกวัยเยาว์ทั้งเด็กๆครับก็เป็นที่ชื่นชอบปัจจุบันก็มีผู้มาเยี่ยมชมเราแล้วกว่า สี่แสนหกหมื่น กว่าคน
โดยปกติแล้วมีคนเดินทางมาท่องเที่ยวมากขนาดไหนคะ
เราเปิดให้เยี่ยมชมอย่างเป็นทางการนะครับตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับปัจจุบันก็มีพี่น้องประชาชนนะครับทั้งนักเรียนนักศึกษาส่วนราชการหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนรวมถึงชาวต่างประเทศนะครับก็มาเยี่ยมชมประมาณ สี่แสนหกหมื่น กว่าคนแล้วนะครับโดยเฉลี่ยแล้วถ้าเป็นช่วงวันธรรมดาก็ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย คนถ้าเป็นช่วงวันเสาร์อาทิตย์ก็จะประมาณเกือบถึง สองพัน คนต่อวันครับ
นอกจากความสวยงามของเขื่อนสิรินธรแล้วนะคะ เรายังมีโครงการ Sandbox ของฝากตลาดโซลาร์เซลล์อีกด้วยนะคะ โครงการนี้มีที่มาอย่างไรคะ
ก็เป็นเรียกว่าเป็นส่วนขยายต่อยอดส่วนหนึ่งที่เราเรียกว่า โครงการเขื่อนสิรินธรโมเดลนะครับเป็นโครงการที่กวพ.เขื่อนสิรินธรน้อมนำแนวทางศาสตร์พระราชามาประยุกต์ใช้ในพื้นที่เพื่อให้พี่น้องที่อยู่โดยรอบเขื่อนสิรินธรได้พัฒนาอาชีพพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวเองนะครับโดยการอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืนภายใต้แนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับจะมีอยู่หกด้านนะครับด้านแรกก็คือเรื่องของการปรับแนวความคิดครับเรื่องของการที่จะประยุกต์นำศาสตร์พระราชามาใช้อย่างไรด้านที่สองก็เรียกว่าด้านของการสร้างศูนย์เรียนรู้ด้านที่สามก็คือเราก็จะมีความร่วมมือกับส่วนราชการนะครับส่วนสถาบันการศึกษานะครับพี่น้องประชาชนแล้วก็ เป็นเครือข่ายสื่อมวลชนต่างๆเนี่ยมาร่วมมือกันในการที่จะ ขับเคลื่อนพี่น้องประชาชนให้เกิดความยั่งยืนนะครับส่วนด้านที่สี่ก็เป็นเรื่องของการสร้างโปรเจกต์เรียกว่าโปรเจกต์ Quick Win การส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนที่สามารถที่จะเห็นผลเร็วในการพัฒนาส่งเสริมอาชีพด้านที่ห้าก็เป็นเรื่องของการสร้างตลาดนำนวัตกรรมต่างๆเข้ามาใช้ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ส่วนด้านที่หกก็เป็นด้านของเรื่องของการสร้างแหล่งท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นโครงการตลาด Sandbox ของฝากโซลาร์เซลล์เนี่ยก็เหมาะในการที่จะนำดำเนินการภายใต้ของเขื่อนสิรินธรโมเดลก็เลยเกิดโครงการตลาด Sandbox ของฝากตลาดโซลาร์เซลล์ขึ้นมาครับ
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่นำสินค้ามาจำหน่ายที่เขื่อนสิรินธรนะคะ ก็มาจากที่เราให้การสนับสนุนมาจากที่ไหนบ้างคะ
กลุ่มร้านค้านะครับที่เข้ามาทดสอบตลาด Sandbox ของฝากตลาดโซลาร์เซลล์นะครับเราเรียกว่าเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับที่ขึ้นทะเบียนกับหน่วยงานราชการนะครับแล้วก็จับกลุ่มกันทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดตัวเองสนใจก็จะมีอยู่เบื้องต้นณปัจจุบันนี้อยู่ที่สิบสองกลุ่มก็จะมีหลักๆอยู่ก็จะประมาณกลุ่มสถานีพลังงานชุมชนอำเภอสิรินธรนะครับกลุ่มนี้ก็จะเรียกว่ามีนวัตกรรมหรือว่ามีการผลิตนำผงถ่านจากไม้ไผ่เนี่ยมาผสมมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ของใช้สำหรับในครัวเรือนเช่นสบู่หรือยาสระผมครีมแชมพูล้างมืออะไรต่างๆนี่ก็เป็นกลุ่มที่สามารถที่จะนำประยุกต์สินค้าในชุมชนเนี่ยมาพัฒนาต่อยอดได้ค่อนข้างหลากหลายอีกกลุ่มหนึ่งที่มีความเรียกว่าเหมาะสมหรือว่าสอดคล้องกับวิถีชุมชนก็คือกลุ่มปลาซิวแก้วกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์จากปลาซิวแก้วเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่เรียกว่าใช้วิถีชุมชนการไปจับปลาซิวแก้วจากในอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิรินธรขึ้นมาแปรรูปนะครับมาแปรรูปออกมาเป็นปลาซิวแก้วแห้งปลาซิวแก้วสามรสอะไรต่างๆนะครับซึ่งก็เรียกว่าอยู่กับชุมชนอยู่กับวิถีตัวเองเป็นความถนัดของตัวเองนะครับนอกจากนี้ก็จะมีหลายๆกลุ่มที่เรียกว่ามีความถนัดเช่นกลุ่มทอผ้ากลุ่มที่มีอาชีพเลี้ยงแพะแต่ว่าก็เอาผลิตภัณฑ์เป็นไอศกรีมนมแพะเนี่ยมาจำหน่ายในชุมชนกลุ่มจักสานนะครับซึ่งมีหลากหลายสิบสองกลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่โดดเด่นนะครับในอำเภอสิรินธรและก็อำเภอใกล้เคียงครับ
เห็นบอกว่าขายดีพอสมควรเลยทีเดียว เพราะว่าสินค้าชุมชนที่เราเลือกเข้ามาเนี่ยมีคุณภาพนะคะ มีทั้งของกินของใช้ของที่ระลึก ใครที่มาท่องเที่ยวเนี่ยเรียกว่าได้ช้อปปิ้งกันไปครบเลยใช่ไหมคะ
ในส่วนของกฟผ.เองเราก็พยายามที่จะยกระดับพัฒนาสินค้าให้ได้คุณภาพนะครับสินค้าที่ นำมาจำหน่ายก็จะมีหลากหลายมีกลุ่มสมุนไพรก็มีนะฮะที่แปรรูปจากสมุนไพรท้องถิ่นเป็นยาหม่องเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆคลายปวดเมื่อยต่างๆก็เยอะนะครับจากสารเสื้อผ้านะครับพริกทอดก็มีนะพริกทอดเนี่ยก็สามารถที่จะเรียกว่าตอนนี้พริกทอดนี่มีการออเดอร์ไปถึงออสเตรเลียประชาชนหรือผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมตลาดของเราได้ที่บริเวณลานจอดรถหน้าอาคารสิรินธารประภากรจะมีเวลาเปิดปิดอยู่ที่ เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเราเปิดให้เข้ามาเยี่ยมชมได้ทุกวันนะครับไม่มีเว้นวันหยุดราชการครับ
ที่ผ่านมาที่เราเปิดมาระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะ Sandbox ของฝากตลาดโซลาร์เซลล์ของเราเนี่ยขายดิบขายดีนะคะ สร้างรายได้ให้กับชุมชนมากขนาดไหนคะ
ครับตลาด Sandbox ของฝากตลาดโซลาร์เซลล์ก็ได้นำเรียนว่าเป็นของการทดสอบในห้วงระยะเวลา หนึ่ง ปีที่เรากำหนดไว้เบื้องต้นนะครับเราก็เริ่มเปิดตลาดมาเมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยอดตัวอย่างเก็บรายได้จากการขายของในรอบสัก เก้า เดือนมาเนี่ย สิบสอง ร้านค้าของเราเนี่ยมีรายได้ก็ประมาณเกือบ สิบ ล้านบาท
ต้องถือว่าการเปิดโอกาสให้ชุมชนนะคะ ได้เข้ามาจำหน่ายสินค้าในแหล่งท่องเที่ยว เป็นการกระจายรายได้ลงสู่ชุมชนอย่างแท้จริงนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอาทิตย์มากๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ พักสักครู่นะคะ ช่วงหน้าพบกับหนทางสร้างสุขค่ะ
ทางพารวย